สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน กิจกรรมในช่วงหน้าหนาว ช่วงนี้มีวันหยุดยาวเลยค่ะ วันไหนอยู่บ้านเบื่อๆนะคะ ก็จะไปหากินกาแฟบ้านเพื่อนละจ้า วันนี้เหยื่อรายแรกของเราก็จะเป็นบ้านน้องรจนานะคะ เดี๋ยวซื้อเค้ก ไปกินกาแฟที่บ้านน้องค่ะ ที่บ้านนี้เขาจะเวลคัมยินดีต้อนรับเราเสมอ แต่ว่าตามธรรมเนียมฝรั่งเราก็ไม่ค่อยไปรบกวนใครมากเท่าไหร่นะคะ เมื่อก่อนเราอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน น้องก็จะมาหาเราบ้าง เราไปหาน้องบ้าง แต่ตอนนี้น้องมีบ้านก็จะเป็นเราที่จะไปหาน้องซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ไปค่ะ แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้วก็ขับรถไปบ้านน้องกันค่ะ ถ้าเดินไปก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าวันไหนหิมะตกวิวสวยๆ จะพาทุกคนเดินไปบ้านน้องนะคะ แต่ช่วงนี้คือฝนตกอากาศหนาว แล้วก็มืดครึ้ม ถ้าหิมะตก แสงของหิมะสีขาวจะทำให้บรรยากาศสว่างกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะคะ ก็เรียกว่ากำลังมืดครึ้มเลยค่ะ แล้วก็เป็นเวลาดีที่เราจะไปดื่มกาแฟกันค่ะ แต่เดี๋ยวขอแวะซื้อเค้กก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศเมืองเล็กๆที่สวีเดนค่ะ
มาดูเค้ก ไปกินกาแฟกับเพื่อนนะคะ
ชมบรรยากาศตอนสามโมงเย็นไปด้วยกันค่ะ พาขับรถขึ้นบนเนินเขามุมที่สูงที่สุดของเมืองนี้ เราจะมองเห็นบรรยากาศบ้านเรือนความเป็นอยู่อาศัยของ ชีวิตในชนบทสวีเดนนะคะ อันนี้คือเมืองเล็กๆบ้านนอกสวีเดนจริงๆจ้า บ้านเรือนก็จะตั้งอยู่ห่างๆกันนะคะ พร้อมกับบรรยากาศแสงสว่าง ตอนนี้ใช้กล้อง GoPro ในการถ่ายทำนะคะ ซึ่งเป็นกล้องที่ให้สีความเป็นธรรมชาติ ถ้าใช้มือถือทุกคนจะเห็นการปรับแสงให้สว่างกว่าปกติค่ะ คลิปนี้ก็เลยจะเป็นแสงและ วิวสีตามธรรมชาติเลยนะคะ ไปสามโมงเย็นจ้า จะไม่เห็นแสงของพระอาทิตย์เลยนะคะ จะมีแสงสว่างเล็กๆ สลัวๆแบบนี้ ใกล้จะถึงบ้านน้องแล้วค่ะ ก็เรียกว่าอยู่ใกล้ๆกัน แต่บ้านน้องอยู่บนภูเขานะคะ ส่วนบ้านเราอยู่ด้านล่างค่ะ ขวามือของหน้าจอตอนนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ ส่วนตรงนี้คือมุมที่สูงที่สุดของเมืองนี้ จะมองเห็นวิวตัวเมืองได้ทั่วเลยค่ะ ถึงบ้านน้องแล้วไปกินกาแฟกันจ้า
Har du allt där?
Du tar den också.
Lussekatten.
Ah, du håller.
Ja.
Okej.
Och de små där har du med. Mm.
Och, ja, okej.
Mm.
All.
Mm.
มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะทุกคน หากินกาแฟบ้านเพื่อน เงียบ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  <laughs> โอ้โซมึกคลอป่าดิ
Färdig.
เสียฟอร์เบรนวาม
Mamma, mamma galen. Nja.
บ้านที่บ้านไม่มี ฉันไม่มี ฉันไม่มี เดี๋ยวโซฟูด
Samma, samma. Du. Samma.
อืม
Det är väldigt så dåligt. Det är dåligt.
ดื่มกาแฟแล้วก็นั่งคุยกันสักพักนะคะ ถึงเวลาก็กลับบ้านกันจ้า สักประมาณห้าโมงครึ่ง นี่คือบรรยากาศห้าโมงครึ่ง เงียบสนิทเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ ก็จะพาดู บรรยากาศการประดับไฟค่ะ ซึ่งมีแค่นี้แหละทุกคน เป็นไฟเล็กๆ ที่สวีเดนนอร์เวย์นะคะ ลักษณะการบริหารประเทศของเขาและความเป็นอยู่ของผู้คนจะคล้ายๆกันก็คือ ผู้คนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับ พลังงานจากธรรมชาติค่ะ การประหยัดไฟ การ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมก็คือจะเป็นหลักเลยนะคะ เขาประดับไฟแค่นี้จริงๆ ถ้าอยากเห็นไฟสวยงามนักท่องเที่ยวต่างๆก็จะมุ่งหน้าไปที่ประเทศไทยเลยนะคะ ช่วงนี้ที่เมืองไทยคงจะสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ที่นี่ก็คือมีการประดับตกแต่งให้รู้ว่าเป็นเทศกาลวันคริสต์มาสเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เมืองเล็กๆ ผู้คนก็จะน้อยไปด้วยค่ะ ที่นี่จะพลุกพล่านแค่ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นที่พักตากอากาศของคนนอร์เวย์ จะข้ามมาฝั่งนี้เยอะมาก รถที่จอดสองข้างทางจะเป็นรถของนอร์เวย์ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวมาในเมืองนี้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศห้าโมงครึ่ง คนส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในบ้านกันค่ะ ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆ ก็เลยจะมีแต่ผู้สูงวัย ผู้สูงอายุนะคะ เขาจะไม่ออกไปไหนกันเลยจ้า ในแต่ละวันจะเจอคนน้อยมาก ส่วนเราก็กลับบ้านกันค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศเมืองเล็กๆ ชนบทสวีเดน มาถึงบ้านก็หิวสิจ้ารออะไร กินเมนูง่ายๆกันค่ะพี่ๆน้องๆ มาจ้า วันนี้พากินตำแครอทใส่แตงกวานะคะ พร้อมกับมีแคบหมู ที่เป็นขนมขบเคี้ยวของคนสวีเดนส่วนเราซื้อมากินกับข้าวและกินกับส้มตำค่ะ พี่ๆน้องๆคนไทยในต่างแดน ใครกินแบบนี้บ้างคะ อร่อยทดแทนกันได้เลยนะคะ ก็เขาก็จะเป็นแคบหมูที่ทอดแล้วก็มีความเค็มเค็มนิดหน่อย แต่ไม่อร่อยเหมือนกากหมูที่เมืองไทยแน่นอนค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ก่อนนอน ดูผักมาดามบ้านนานะ ใส่ถุงไว้ มันจะสดค่ะ อันนี้เป็นก้านผัก อ่า ซาลารี่ กับตำแตงค่ะแม่ ตำแตงใส่แครอท กินกับกากหมู ต้องกินแซ่บๆก่อนนอน ไม่นั้นนอนไม่หลับ ลืมปิดซองแคบหมูทุกคน มีความกรอบๆเหนียวๆอืม มา อืม เปรี้ยวไปหน่อยแต่อร่อยอยู่ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ช่วงไม่มีคลิปเก็บเห็ดจะเป็นคลิปไลฟ์สไตล์ชีวิต อยากรู้เรื่องอะไรของสาวไทยในต่างแดน บ้านอยู่สวีเดนทำงานในนอร์เวย์คนนี้ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ โปรดติดตามคลิปถัดไป ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ
เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน